ครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่องผู้จัดการบ้านนอกครับบ้านนอก Channel มื้อนี้ฉลองครับเถียงนาน้อยครับ
เลี้ยงปลาสาม
บ่ได้จ้างหลายครับ จ้างหมอลำผู้เดียวครับ จ้างมาผู้เดียวครับ
ครับก่อนที่ลูกหลานทีมงานการแสดงจะเปิดม่านทำการแสดงนั้นครับทีมงานการแสดงขอกราบอาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ลูกหลานทีมงานการแสดงกราบเคารพบูชาจงมาปกปักรักษาให้สิ่งที่ได้ทำการแสดงไปแล้วนั้นเป็นที่ชอบพอเป็นที่พอใจของบรรดามิตรรักแฟนเพลงและขออำนวยอวยชัยให้บรรดาพี่น้องที่มาเป็นเกียรติสำหรับเจ้าภาพในค่ำคืนนี้จงมีแต่ความสุขความสดชื่นความสมหวังตลอดปีตลอดไปด้วยเถิด ก่อประสานงานศิลป์ถิ่นอีสาน เป็นตำนานมรดกตกมาถึงศิลปะล้ำค่าอย่างตราตรึง ให้ซาบซึ้งหนึ่งในจิตมิตรมวลชน อนุรักษ์ศิลปะที่มีอยู่ให้เชิดชูได้มาปรากฏผล ด้วยแรงเชียร์แรงใจจากผู้คนให้หลั่งล้นผลงานด้านเวทีพระธาตุขามแก่นเสียงแคนดอกคูณศูนย์รวมผ้าไหมรวมใจผูกเสี่ยวเที่ยวขอนแก่นนครใหญ่ไดโนเสาร์สิรินธรเน่สุดเท่เหรียญทองมวยโอลิมปิกและนี่คือคำขวัญของจังหวัดขอนแก่นครับแหล่งพำนักพักพิงของลูกหลานทีมงานการแสดง พี่น้องครับลำดับต่อจากนี้ขอนำพาผู้มีเกียรติทุกท่านพบและสัมผัสกับนาฏยลีลาอีสานสืบสานตำนานเมืองหมอแคนดินแดนที่ราบสูงได้ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป เชิญครับ
เอาละ
ครับเป็นไงครับ นี่ขนาดจ้างมาผู้เดียวครับนี่
ผู้เดียวเลย
มาฉลองเถียงนาน้อยครับเถียงนาน้อย
ไปแล้วเดี๋ยวหน่อย
ครับผม
เลี้ยงปลาเอาดี
เดี๋ยวติดตามต่อไปนะครับเนาะ
แรงเชียร์แรงใจแรงศรัทธาแรงสงสารฝากไว้น้ำครับ สรรสั่งข้อมูลข้อสื่อในช่วงแรกกันแล้วกันครับ บ้านเลขที่128หมู่7ตำบลบ้านเมงอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่น ร่วมกับกระเบื้องตาช้างแข็งแกร่งทนทานเป็นเยี่ยม กายพร้อมใจพร้อมลำทำได้เครื่องดื่มไวตามิล ฝากไว้นำ10 นิ้วประนมก้มกราบแฟนเพลง ที่ให้ความเป็นกันเอง ขอฝากเพลงล่องลอยลงมา ด้วยความคิดถึง และซึ้งด้วยแรงเมตตา ที่แฟนเชียร์ผมเรื่อยมากราบวันทา มิตรเพลงด้วยใจ สาวติมสาวต้อยน้องกรอยจันแรม น้องนิดน้องนวลน้องแอม ที่ช่วยแถมคล้องพวงมาลัย ขอบคุณอีกครั้ง แฟนฟังที่อยู่ไกลไกล ถึงไม่มีมาลัยส่งแรงใจช่วยผมก็พอ ฟ้าลิขิต สมจิตมาเป็นนักร้อง ให้คำทำนองที่เปล่งออกมานั้นหนอ ด้วยความจริงใจ มิใช่ประจบสอพอ ขอบคุณที่ตั้งตารอ สุขเถิดหนอผมขออวยพร พรไหนที่เลิศประเสริฐนานา ขอจงช่วยนำพา ให้บรรดามิตรเพลงทั่วแดน ให้มีสุขล้น ทุกคนอย่าได้คลอนแคลน ส่งใจไปถึงแฟนๆสุขทั่วแดน ขอจงมีชัย ขอให้มีความสุขหลายๆครับนะครับรอยยิ้มหวานๆประสานเสียงปรบมือนะครับลูกหลานทีมงานการแสดงครับสรรสร้างความสุขความสนุกสนานในรูปแบบของหมอลำเรื่องต่อกลอนทำนองขอนแก่น จังใดก็อยู่เป็นแรงเชียร์แรงใจกับลูกหลานครับสอดแจ้งจ่างป่างสว่างคาตาเด้อพี่น้อง ขอบคุณมาลัยน้ำใจด้านหน้าเวทีนำขอบคุณเจ้าของสถานที่ครับ พรไหนที่เลิศประเสริฐนานา ขอจงช่วยนำพา ให้บรรดา มิตรเพลงทั่วแดน ให้มีสุขล้น ทุกคนอย่าได้คลอนแคลน ส่งใจไปถึงแฟนๆสุขทั่วแดน ขอจงมีชัย ขอบคุณหลายๆครับมีความสุขมากมายปีแล้วปีเล่าปีเก่าปีใหม่ ขอบคุณพี่น้องชาว หมู่บ้านใกล้เคียงอำเภอหนองเรือ นะครับ ติดตามทีมงานการแสดงครับนะครับ พี่น้องเอ๋ยสาธุเด้อยกมือไหว้ไทยถิ่นดินสยาม จงรักษาความงามหมู่ไทยดอกเข้าไว้ปี 2021 ล่วงน้ำลองอย่าลืมของอีสานเก่า ความสุขใสบันเทิงกูสุขคนคงจำได้ อีสานใหญ่เหนือลางแยกทางกะหลายหมู่ ทางลำสิ่งลำเพลินลำเดินถึงลำเลือง มีหลายเรื่องตั้งเข้าไม่เก่าหลายตอน คติสอนใจยังเป็นทางขี่ป่อง ลองมาฟังดูบางคณะใหม่ในอีสาน ร่วมดาวไว้หวานหูบ่นอคือสิพ่อกันจำได้ นักประพันธ์ลิขิตอ่อนก่อนได้ดีเอามาหวา ลองมาฟังเบิ่งก่อนนะมันในสวนแท้ๆหวานบ่แพ้ก่ออยู่ในดงดอกผู้ฟังเอ้ย ฉากแรกนำพี่น้องมาพบพ่อทางครอบครัวใหญ่ดอกตาแสง อยู่ตีนผู้ให้หน้าหาปูป่ามาขายพอได้จ่ายแต่ละมือ ส่วนผู้เมียผู้ขาน่ะอยู่บ่ได้หนีตามผู้ชายหลายปีก่อน ถิ่มพ่อใหญ่ตาแสงเอาหาสุแรงเศร้า สั่งบ่สมคำคนเบา นักใส่เบาเอาใส่สู้เทนอเหลือไว้แต่ปริญญากับหน้าลิ้นปูยังเป็นกุมารน้อย ฉากนี้นำพี่น้องไปพบพ่อพระเอกหนุ่มประจำทีมงาน รับบทบาทการแสดงโดยสุรสิทธิ์เพชรหนองเรือ เรื่องราวจะเป็นจังใดขอเชิญพี่น้องติดตามรับชมรับฟังจากลูกหลานทีมงานการแสดงกับนิทานในทองเรื่องอำนาจเศรษฐีลูกหนี้ชาวนาได้แล้วม่วนม่วนผู้ข้า สุขสำบายยังทาน แฟนเก่าชาวอีสาน ฟังหลานน้อยเข้ามาส่ง เกษมคู่อยู่ดำรงสบายดีเด้อพี่น้องผู้มาจ้องต่อนิทาน หลานเป็นคนต่างบ้าน ได้มาส่งสำเนียงหา เสมือนปลาวางบอนสำเลิงสิพิงสอน ฝนตกมาแนวกัง บางกายาพอได้อุ่น หลานคนแอวจิตไก่คุ้ม ขอเป็นเพียงเพื่อนบ้าน ศรัทธาทานอย่างไร อยู่บ่ไกลเด้อพี่น้องให้ไปจองเอาไว้ แนว เที่ยวไปใส่ให้มาแม่บ้านเหมือดแอสถานยังให้ฟังบ้างพ่อแม่เอ้ย หลานบ่เคยคิดเย้ยให้คนเหยียดคนยันยศปากกาผู้ประพันธ์แต่งเติมเสริมเรื่อง มีหลายเรื่องตั้งเขา ไม่เก่าน้อหลายตอน ฝากเสียงลำเป็นคำวอน ส่งบทกลอนมายัง อ่าน บ้า เมื่อนี้สิพาปริญญากับนาลิน ออกไปเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนก่อนหน้า มาสั่งตื่นสวยเถอะเนาะลูกผู้ขานี่เนาะโทรศัพท์หาปริญญาเบิ่งก่อนหน้า ปริญญา ปริญญาออกมาพอนะลูกหลา ปริญญา มาที่โถ มาทางถ่าใหญ่มาทางหูหนวกเถอะ ป้าเฉยอยู่นำกันบ่เนาะป้าเฉย ป้าเฉย เป็นอันยังมาเท่าแท้ เอาป้าเฉยออกมาหา พ่อเนี่ยพ่อที่หา ลืมตัว ลืมตัวแสดงแล้วบัดเนี่ย ป้าเฉย มันหยัง เอิ้นกระดอกกระเดียแท้ เอ้ย มาส่งหนหวย อีหักขี้ค้อนเด้ออกมาหา พ่อลุงเนาะเอิ้นพ่อลุง ออกมาพ่อลุงเนี่ย มันมีในกระดอกกระเดีย เอาคัดคัดคัด เราสิซักตายก่อนคัดก่อนพอแล้ว
ครับเป็นไงครับความสามารถครับ
พอ คัดก่อน
จ้างมาฉลองครับฉลองกระท่อมครับ
เราสิซักตายคนอยากหัวเนี่ย
ฉลองเถียงนาน้อยครับ นี่ครับ ฉลองเถียงนาน้อยครับผม
เราสิซักตายก่อน
คาง ริมหนองเลยนะครับ
ตัวเดียวเนี่ย
สำหรับ
เอ้ยไปตั้งเฮ็ดเล่นเลยกับซักตาย
นั่งครับนั่งชมบรรยากาศให้อาหารปลาครับมื้อนี้จ้างมาฉลองครับฉลองเถียงนาน้อยครับ
หน่อยเห็นไหมเนี่ย
สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามนะครับเด้อ เป็นกำลังใจให้ผู้จัดการบ้านนอก Channel ครับ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับก็จ้างหมอลำมาผู้เดียวครับก็ลองมาฟังนะครับเนาะเป็นจังได
หลายคน
ถ้าอยากให้ท้ายคลิปนี้ต่อไปก็คอมเมนต์มาครับ จังไดก็ขอบคุณอาจารย์อันครับผมขอบคุณอาจารย์อันหลายๆครับ จ้างผู้เดียวคุ้มเลยครับมื้อนี้ครับ คลิปนี้ก็ สวัสดีครับ
ดีครับ